ค่ะสวัสดีค่ะ นุ่น Candy Mafia ค่ะ
สวัสดีค่ะ กาญจน์ Candy Mafia ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ เน็ท Candy Mafia ค่ะ สวัสดีค่ะแบมแบม Candy Mafia ค่ะ สวัสดีค่ะ มิว Candy Mafia ค่ะ
อ่า
สาวๆน่ารักสดใส Candy Mafia นี่ถือเป็นวงที่แบบว่าน้องๆยังเด็กอยู่แต่เต็มไปด้วยความสามารถสุดๆเลย
ใช่แต่ละคนเต้นเก่งมาก
อย่างนี้ใช่ อย่างนี้มางานแคนดี้อย่างเงี้ยเห็นน้องๆแต่ละคนที่มาแบบประกวดกันทั้ง หกสิบเจ็ด คนนี่รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกนึกถึงตัวเองสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าพวกเราก็เคยมาแบบอยู่บนจุดนี้เหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวนะพูดเหมือนแก่เลยนะอายุก็ยังไม่เยอะนะนึกถึงตัวเองสมัยก่อน
คือเรามาแบบร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพวกแสดงร้องเต้นเงี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะตั้งแต่แปดขวบเนี่ย
อืม
ถูกต้องแล้วค่ะก็
แปดแปดขวบนะฮะ
แปดขวบ
โอ้แปดขวบเราทำอะไรครับเขี่ยการ์ดยูกิอยู่ที่บ้านนะฮะเล่นการ์ดยูกิอยู่
พี่นั่งเล่นคอมอยู่เลยลูก
นะครับ โอ้โหต้องบอกว่าความสามารถแต่ละคนนี้เยอะจริงๆนะฮะอันนี้อยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าให้ Candy Mafia ทุกคนเนี่ยมีเวลาคนละหนึ่งนาทีเนี่ยให้แสดงเนี่ยเดี๋ยวเลือกกันเลยทีละคนเลยนะพร้อมเลยนะเริ่มตั้งแต่คนแรกเลยเราจะแสดงอะไรดูดิ
คิดไว้เปล่าสดๆเลยโน่นเอาเลย
จับเวลาหนึ่งนาทีเลยนะพี่นะ
แต่เวลาเปรียบเสมือนกับน้องๆ Candy Mafia ทุกคนเนี่ยมาประกวด Candy Teen Talent ของเรานะ
ใช่ อ่ะเรียงแต่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองสามสี่ห้า
อ่ะกันเริ่มคนแรกเลย
หก ไม่มีเชิญครับ
พอไหม พอไหมเอาแบบเด็ดๆนะหนึ่งนาทีจับเวลานะคะพี่
งั้นหนูแรปแล้วกันค่ะ
นารักนี่
ภาษาอังกฤษ
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ
อ่า
ค่ะก็วันนี้ก็จะรับเพลง Telephone นะคะ ของ Lady Gaga แล้วก็ Beyonce ค่ะ Boy, the way you blowing up my phone will make me leave no faster.
เฮ้เฮ้
Pull my coat no faster. Leave my girls no faster. I shouldn't left my phone at home cause this is a disaster. Calling like a collector. Sorry I can't answer.
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว นี่ขนาดเต้นไปสามเพลงแล้ว เสียงยังมีพลังอยู่อีกนะฮะ
อันนี้แบบ Beyonce Lady Gaga มาเนี่ยหรือเปล่า
อ้าวโหสุดยอดจริงนะ
สุดยอด
เข้ารอบกับเราแน่ๆนะฮะ
ค่ะ
อ่าดูหมายเลขต่อไปเลยครับหมายเลขสองครับ
เชิญเลยค่ะน้องคะ
ค่ะสำหรับการนะคะก็เห็น Candy Mafia แบบแนว dance ไปแล้ว คนไทยเราต้องร้องเพลงลูกทุ่งเป็นจริงไหมคะ
จริงครับ
เพราะฉะนั้น
ตบมือหน่อยแม่ยกพ่อยก
มีป้ายปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้าน
เย้
โอ้
นั้นใครเดินผ่านเชิญอ่านกันได้ไม่ห่วง
ย
ป้ายเขียนเอาไว้เขตปลอดคนลวงเจ้าบ้านยังนอนช้ำสวงถูกลวงลวงใจเป็นแผล น
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
ลูกคอนี่สถานไปทั้งเมืองเลย สุดยอด
นี่ถ้ามาประกวดพี่เรานะ ตกโลก ตายตายตาย
สุดยอดจริงๆเออ
เออทีเด็ดมากมาหมายเลขสามครับ
แรปแล้วลูกทุ่งแล้วนะคะก็คงจะ ปิดปิดด้วยเพลงช้าแล้วกันค่ะเป็นเพลงสากล
ครับผม
ซึ้งนะอ่ะเลย
Reach for the stars, fly high as we can, brave the wind, move the mountain. We can do it, yes we can. Reach for the stars, ride the clouds and the rainbow. Dreams to borrow, dreams to inspire.
ว้าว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 ไม่ใช่แค่หน้าตาน่ารักเท่านั้นนะครับผมร้องเพลงก็เพราะอีกด้วยโอ้ยตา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 ยเหงื่อตก
ต้องอุ๊ยตายแล้วพาไปสามคนเหงื่อตกเลยนะตูนสุดยอดนะทุกคนเลยแล้วมาคนละแนวนะฮะ
บัว โชคดีแล้วล่ะที่เขาไม่ได้อยู่ปีเรา
เออไม่โชคดีมากน้องแคนดี้ไปเปลี่ยนเป็นนักร้องไปแล้ว
ใช่
พอน้องๆหลายคนคงแบบโล่งใจโอ้ยไม่มีกันมาแข่งกับเรา
ทำไมเหงื่อแตกอ่ะมันก็ไม่ได้ร้อนนะเหงื่อแตกจังเลย
อ่า
นะมาดูหมายเลขต่อไปเลยครับ
ค่ะสำหรับหมายเลขสี่นะคะกับแบมแบมค่ะก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี
ไม่ออกนะฮะ
ก็เลยอยากให้พี่ๆช่วยคิดว่าหนูควรจะทำอะไรดีคะ
พี่ว่าครับน้องทำหน้าตาสวยๆแค่นี้พี่ก็ให้เข้ารอบแล้วครับผม
หนูถนัดเลยค่ะพี่
ว่าตายแล้ว
หนูให้สามแอคหนึ่ง สอง
โอ้โห
สาม
แต่ละท่านะฮะ นึกว่าสเต็ปเต้นนะฮะ
อินโฟไว้
โอ้ยในเรื่องของความมั่นใจแบบเอาไปเลยเต็มๆอ่ะ
เออถ้าความมั่นใจให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะฮะพี่ให้ล้านห้าเปอร์เซ็นต์
ให้เลยอ่ะ
โอ้
ครับผม
แต่ความสามารถไม่มีรอเล่นรอเล่น
ความมีมีมีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าตัวเองครับผมเนี่ย โอเคโอเคโอเค
สุดยอดนะอีกกรรมการตะลึงนะไม่ได้พ้นสามแอคเอง
สุดยอดมาก ครับ อ่า
มาหมายเลขสุดท้าย
ค่ะหมายเลขห้านะคะ กดดันมากค่ะ เพื่อนมากันแบบว่า
เต็มมากนะครับ
เต็มมากค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าก็จะลองดูแล้วกัน
อ่าครับผม
นำเสนอมากเลยอ่ะ
มิวเป็นคนที่
ตูนเป็นกำลังใจให้ไม่ต้องกลัว
มิวเป็นคนที่เล่นละครแล้วเล่นใหญ่มากค่ะ เล่นใหญ่จริงๆค่ะ
เฮ้ย ใครสิงน้องวะ
ใคร ใครใครให้ข้าอยู่ที่นี่ ทำไมทำไมคนเยอะแยะไปหมดเลยอะ อ๋อ ฉัน ฉันเป็นแม่หมอ สวัสดีทุกๆคน รู้จักไหมหมอมิ้วฟันธงหมอมิ้วฟันธงเนี่ยใครเกิดทันบ้างหมอมิ้วฟันธงวันนี้เนี่ยใครก็ไม่รู้เชิญข้ามาเนี่ยโอ้ยกำลังแบบว่ากำลังแบบอารมณ์ดีอารมณ์ดีเนี่ยวันนี้ก็จะมาจะมาดูดวงเนาะหมอดู
วิธีแก้ วิธีวิธีแก้
หนูหนูหนูชื่ออะไรเนี่ย
อะไรคะ อ๋อชื่อพอล่าค่ะ
อ๋อน้องพอละเดี๋ยวหมอดูดูดวงให้ไหม
อ๋อไม่เป็นไรดีกว่าหมอไปตรวจสุขภาพก่อนดีกว่านะคะ
เอาเหรอ
วิธีแก้วิธีแก้ต้องตบหลังอะ
ไม่ไม่
วิธีแก้ต้อง
เดี๋ยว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 แม่หมอไปแล้วอะไร
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอากลับมาแล้วค่ะขอเสียงปรบมือด้วย
ขอโทษนะฮะ เออใครมีโทรศัพท์นะครับยกขึ้นมานะครับผมเรียกรถพยาบาลด่วนเลยครับ เออ
แม่หมอ
หัวใจจะวายฮะขึ้นมาตอนแรกสั่นมาแต่ไกลเลย
คือ จริงอ่ะเล่นใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้ว
นี่นี่นี่ว่าเราเล่นใหญ่แล้วนะนี่เล็กไปเลยอ่ะเล็กไปเลยมาถึงสั่นเลย
ไม่กลัวมากกลัวน้องกระโดดลงไปตรงเวทีอ่ะแล้วแบบไปทำคนอื่นเขาอะไรเงี้ยตกใจ
เออ วิ่งตอนแรกนึกว่าเข้าจริง
ถ้าอีกนิดอาจจะอาจจะวิ่งไปได้นะ
ดีแล้วล่ะที่มีน้องดีแล้วล่ะอีกนิดนึงคงคงไม่ได้ห้ามกันแล้วนะฮะโอ้แต่ละคนความสามารถแต่ว่าล้นจริงๆนะฮะควรจะตัดออกไปสักนิดนึงนะฮะให้ความล้นนั้นพอดี
จะแบบเออสุดยอดเลย
อ่า กรรมการอยู่นี่คงแบบชอบยิ้มไปแล้วนะฮะ
คนเป็นเจ็ดคนนะคะที่มาประกวดนี้อย่าเพิ่งหนาวตายนะคะ
อ่า ตอนนี้ก็ได้ดูความสามารถของ Candy Mafia แล้วก็อยากให้กำลังใจน้องๆทีละคนเลยดีกว่าครับ
ใช่ให้แต่ละคนให้กำลังใจ
ค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ได้เข้าแข่งขันในวันนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นอย่างที่เพื่อนๆพูดไปค่ะ ก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่เราได้มาเก็บเกี่ยวกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นเอ่อกิจกรรมภาคสนามเหมือนกัน เอาเป็นว่าสนุกสนุกถ้าเกิดเอ่อใครไม่ชนะหรือใครชนะนะคะ ก็ดีใจไว้ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการนะคะวันนี้กันเชื่อว่าทุกคนที่มาที่แคนดี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนมีความสามารถหมด ทุกคนเก่งแล้วก็ทุกคนเอออยากจะไปถึงฝันของทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าทุกคนต้องทำให้เต็มที่ค่ะ ก็คือ ผลจะเป็นยังไง ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้เราได้แสดงความสามารถของเราแล้ว เราได้มีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ
ค่ะสำหรับสำหรับเนทนะคะขอเป็นกำลังใจให้ละกันตอนนี้อาจจะประกวดเสร็จแล้วเหลือแค่ประกาศผลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ชนะ แล้วก็ผู้ที่ไม่ไม่ได้ชนะในวันนี้ค่ะตอนนี้เชื่อว่ายังไงทุกคนที่ก้าวมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยต้องมีอะไรในตัวเองอยู่แล้วแหละยังไงก็ถ้าเกิดไม่ได้เวทีนี้เวทีหน้ายังมีอีกเรื่อยๆนะคะหรือว่าปีหน้าการประกวดครั้งนี้ก็ยังมีอีกนะคะอาจจะได้มาอยู่ในฐานะพิธีกรอย่างพี่ๆทั้งสองคนก็ได้ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับแบมแบมค่ะก็เหมือนกันไม่มีอะไรมากนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกๆคนแล้วกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังเดินตามฝันอยู่ก็ขอให้ถึงฝันเร็วๆแล้วกันอาจจะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้นะคะ แต่เชื่อว่าถ้าเราพยายามนะคะ ยังไงความสำเร็จต้องเป็นของเราแน่นอนค่ะ
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะก็ อย่างที่เพื่อนบอกไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ใช่สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของเราอย่างที่แบมแบมบอกไปค่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โหเยอะมากๆนะไงขอเสียงปรบมือกับ Candy Mafia เลยครับ
ค่ะ
โอ้โหอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พี่บ้างนะครับ